แฟนคลับน้องเพลงพิมพ์ลดาแสงทองนับเวลาถอยหลังแล้วนะคะสำหรับงานวันเกิดและงาน meeting แฟนคลับของน้องเพลงพิมพ์ลดา น้องเพลงนะคะ เกิดวันที่ สิบสาม สิงหาคมค่ะ แต่ว่าจะเป็นงาน meeting นะคะ ก็คือพบปะแฟนคลับ ก็เลยพ่วงกับงานวันเกิด เพราะว่าเกิดเดือนสิงหาคมอยู่แล้วนะคะ จะจัดในวันที่ สี่ สิงหาคมนี้ค่ะ แล้วก็จัดอยู่ที่กทมเนาะดอนเมืองนะคะ นี่น้องเพลงก็ออกมาโพสต์ค่ะ แจ้งแฟนคลับ เอฟ ซี ค่ะสำหรับวันนี้เนาะอันนี้ก็บอกว่า ว้าวใกล้ถึงวันแล้วนะคะ น้องเพลงเรียนเชิญพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ งาน meeting and งานวันเกิดน้องเพลง บัตรเพียง ห้าร้อยห้าสิบ บาท ท่านใดสนใจจิ้มลิงก์จองที่ค่ะ แล้วก็ปักหมุดไว้ให้อยู่นะคะ เป็นเป็นลิงก์นะคะ แล้วก็จำกัดเพียง สี่สิบ ท่านเท่านั้นค่ะ ใกล้เต็มแล้วนะคะ เพื่อความใกล้ชิดและสนุกสนานดูแลอย่างทั่วถึงค่ะ ก็คืออยากให้แฟนคลับ เอฟ ซี เนาะคนที่ไปเนี่ยก็คือไม่เยอะมาก เพราะจะได้ดูแลทั่วถึงแสดงว่าใครที่ไปวันนั้นก็คือจะได้ใกล้ชิดได้พูดคุยได้ถ่ายรูปได้อะไรกับน้องเพลงเยอะแยะมากมายแน่นอนค่ะ แล้วภายในงานนะคะก็จะมีอาหารเนาะมีโต๊ะจีนนะคะ ให้กับแฟนคลับได้ทานกันอยู่แล้วนะคะ ก็ในโปรไฟล์ในโปสเตอร์นี้นะคะ ก็จะมีรูปน้องเพลงแม่แพรวนะคะพิธีกรฮอสซี่นะคะ แล้วก็ น้องฮาร์ทค่ะ ท่านนี้น้องหมีนาธิดาเนาะค่ะ ขออภัยนะคะท่านชื่อผิดค่ะ แล้วก็อีกท่านก็คือเป็นตลกประจำทีมงานแสงทองฟินแลนด์นะคะขออภัยค่ะที่ไม่ได้ระบุชื่อนะคะ ค่ะ แล้วทีนี้เราพอได้เห็น โพสต์นี้นะคะ เราก็เลยมากำลังจะส่งนะคะกำลังใจส่งสติกเกอร์ให้กับเพจน้องเพลงพิมพ์ลดานะคะ เราก็สะดุดที่คอมเมนต์หนึ่งค่ะเรียกว่าคอมเมนต์นี้ก็เป็นแฟนตัวยงนะคะที่คอมเมนต์แล้วก็ไม่ใช่ดราม่าแต่อย่างใดเพียงแต่ว่าเราเข้าไปอ่านแล้วเราก็เออเขาก็คอมเมนต์มาได้ได้ได้ตรงประเด็นใจเราเนาะอย่างเราเราเนี่ยที่อยู่ไกลอย่างเงี้ยไม่ได้มีโอกาสได้ไปอยู่แล้วล่ะไม่มีโอกาสได้ไปแล้วจะยังไงเนาะอ่ะอันนี้ขออนุญาตอ่านให้ฟังเนาะบอกว่าให้เป็นข้อคิดและเป็นโจทย์นะคะ ถ้าสมมุติเขาไม่ได้ซื้อบัตรแต่จะเข้าไปอวยพรล่วงหน้าและมอบของขวัญวันเกิดให้ เขาจะเข้างานได้เปล่าเราก็ต้องอธิบายให้ เอฟ ซี เข้าใจด้วยนะ เพราะเราไปเน้นที่ขายบัตรและจำกัดคนร่วมงาน เมนนี้ไม่ได้มีอคติใดๆกับน้อง แต่เกรงว่าเดี๋ยวมันจะมีดราม่าให้คนที่ไม่หวังดีเอาไปโจมตีอีก โดยส่วนตัวแล้วเชียร์และเป็นกำลังใจให้น้องเพลงตลอด เวลาที่เดินบนเส้นทางบันเทิงค่ะ แล้วก็มีคนมาตอบคอมเมนต์กลับอีกเนาะบอกว่า เห็นด้วยกับคุณค่ะ เพราะ เอฟ ซี รักและสงสารน้องเพลงอยากให้น้องมีความสุข ไม่อยากให้มีดราม่าปรึกษากันให้รอบคอบนะคะ แล้วก็มีคนมาตอบอีกค่ะ บอกว่าการจัดงานในฮอลล์มันมีค่าใช้จ่ายค่ะ น้องเพลงไม่ได้มีต้นทุนชีวิตและทุนทรัพย์มากมาย เชื่อว่า ห้าร้อยห้าสิบสำหรับ เอฟ ซี ที่ต้องการไปให้กำลังใจ ไปแสดงความยินดีกับน้องคงไม่มีปัญหาอะไร ส่วนตัวเราเองก็ไม่ได้ไป แต่ก็สมทบทุนในกลุ่มบ้านฮักทำอะไรเป็นของขวัญให้น้องค่ะ ขอบคุณในความห่วงใยที่มีให้น้องเพลงจ้าอันนี้ก็มีทางด้านบ้านฮักน้องเพลงแสงทองเนาะก็ได้มาตอบกลับอีกค่ะ บอกว่าขออนุญาตเรียนแจ้งนะคะ งาน meeting จะเป็นงานส่วนตัว private โดยจะต้องใช้บัตรในการเข้างานนะคะ วงเล็บ แต่ถ้าหากท่านใดอยากไปหาน้อง หรืออยากมอบของขวัญให้น้องยินดีค่ะ สามารถแจ้งน้องส่วนตัวให้น้องออกมาหาหน้างานได้นะคะ ค่ะ คือใครที่อยู่ใกล้แถวนั้นนะคะ อยากเดินทางไปหาแต่ไม่ได้ซื้อบัตรเนี่ยก็ได้นะคะ อยากจะไปอวยพรไปถ่ายรูปไปมอบของขวัญเราก็คิดว่าได้ค่ะเพราะน้องเพลงเองก็เป็นคนสบายๆนะคะ เพียงแต่งานนี้ที่จัดขึ้นก็มีทาง กลุ่มบ้านฮักแม่ๆเนาะที่เขาอยากจะไปเจอน้องเพลง อยากจะจัดงาน meeting คอนแล้วก็งานวันเกิดให้น้องเพลงเนี่ยเขาก็มีในส่วนนั้นอยู่ ซึ่งต้องบอกเลยว่าการจำกัดคนเนี่ยคืองาน private ส่วนตัวจริงๆ แล้วทำไมถึงจำกัดคน เพราะว่าค่าใช้จ่ายนะคะในการจัดงานจัดอยู่ในฮอลล์เนาะก็เป็นห้องแอร์แล้วทั้งมีอาหารมีอะไรให้อีกนะคะ ก็ส่วนตรงนี้เราเชื่อว่าห้าร้อยห้าสิบเนี่ยคิดว่าคุ้มนะคิดว่าคุ้มนะคะ แต่ว่า เราก็มองออกว่าแฟนคลับ เอฟ ซี เนาะกลุ่มนักร้องลูกทุ่งหมอลำอะไรเงี้ยบางคนก็ไม่มีไม่มีตังค์หรือว่าไม่มีกำลังทรัพย์ที่จะเดินทางไป อ่าก็สามารถสมทบนะคะมาลัยเพื่อเป็นวันเกิดให้กับน้องเพลงได้ที่กลุ่มบ้านฮักค่ะใครที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มก็สามารถค้นหากลุ่มหรือว่าทักไปหาน้องเพลงส่วนตัวได้หรือว่าทักไปที่เพจหรือผู้จัดการของน้องเพลงได้นะคะซึ่งเราก็เข้าใจนะคะในส่วนนี้ซึ่ง น้องเพลงเองนะคะก็ ก็ด้วยน้องเพลงเองคือการจัดเนี่ยอยากให้ดูแลทั่วถึงอยากจะพูดคุยนะคะอยากจะสนุกสนานกับแฟนคลับที่รักน้องแล้วก็ support น้องในในส่วนที่ไปดูเนี่ยแล้วก็ใครที่อยู่ไกลก็เข้าใจเนาะว่าใจก็อยากไปแหละเงินซื้อบัตรมีแต่ว่าการเดินทางนะคะเชื่อว่าการเดินทางอย่างอย่างอย่างสาวศรีเมืองเลยเนาะสาวศรีเมืองเลยอยู่อยู่จังหวัดเลยอย่างเงี้ยค่ะเดินทางไปกรุงเทพเนี่ยถ้าขึ้นรถทัวร์เนาะบัตรก็เกือบห้าร้อยแล้วอะถ้าขึ้นเครื่องคือเยอะนะแล้วขึ้นเครื่องก็ไม่ได้มีที่อำเภอที่สาวศรีอยู่มีแค่อำเภอเมืองต้องเข้าไปในเมืองอีกนะคะเพื่อที่จะเดินทางนั่งเครื่องไปอีกแล้วก็ต้องมีค่าที่พักอีกใช่ไหมคะค่าบัตรห้าร้อยห้าสิบเนี่ยไม่เป็นปัญหาค่ะแต่เข้าไปนั่งเนี่ยเข้าไปงานจากจากบ้านเราที่ไปหาที่จัดงานเนี่ยมันยากค่ะแล้วทำไมถึงเลือกจัดดอนเมืองเพราะว่ามันเป็นจุดศูนย์กลางนะคะจุดศูนย์กลางที่สามารถที่จะมีเครื่องนะคะนั่งจากจังหวัดต่างๆเนี่ยไปลงได้ฉะนั้นแล้วเราก็มองเห็นตรงนี้ว่าคืออันอันนี้เป็นแฟนคลับ เอฟ ซี เพราะเพราะว่าแฟนคลับ เอฟ ซี ก็เรียกร้องนะคะให้จัดอยู่แถวกทมให้จัดอยู่แถวตัวเมืองซึ่งมันจะสะดวกในการเดินทางหน่อยค่ะแล้วก็น้องเพลงพิมพ์ลดาเองนะคะก็ยังไม่ได้มาตอบในโพสต์นี้แต่อย่างใดแต่เราก็คิดว่าคำถามก็ไม่เป็นดราม่านะแล้วกระแสน้องเพลงเนาะที่ร้องเพลงของแม่แพรวนะคะน้ำตาหลดบนยศไฟเอ้ยน้ำตาหยดบนรถไฟนะคะขออภัยค่ะ เป็นเพลงที่เสียงสูงแล้วคือเข้ากับน้องเพลงมากคือน้องแบบไม่ต้องปรับอะไรเลยคือ คือแล้วเป็นต้องบอกเลยว่าล่าสุดเนี่ยเป็นเพลงที่น้องน่ะไม่ได้เตรียมมาร้องนะแต่ว่าเกิดเหตุฉุกเฉินที่น้องเนี่ยต้องขึ้นร้องแทนบอสแพรวหรือแม่แพรวซึ่งเราก็จะเห็นได้ว่าในระหว่างที่น้องร้องแล้วก็จะมีแม่แพรวขึ้นมาร้องต่อนะคะนี่ ขออนุญาตนะคะดูคอมเมนต์ก่อนรู้สึกว่ากระแสไปในทิศทางที่ชื่นชมนะเหมือนกับน้องเลือกเพลงได้ถูกนะคะนี่ค่ะแฟนคลับ เอฟ ซี ก็บอกว่าอ่าเมื่อคืนไปชมนะคะร้องสดเสียงดีมากจ้าเสียดายฝนตกกว่าจะเดินถึงที่แสดงเปียกฝน นางเก่งสัญชาตญาณดีแต่คนรอบข้างชอบทำให้นางโดนดราม่าตลอดคนเข้าใจในตรีมการแสดงก็ดีไปคนไม่รู้ก็ดราม่าสู้ ดราม่าสู้ต่อไปน้องเพลงพิมพ์ลดาเมื่อเทวดาขีดเส้นให้เดินแล้วต้องอดทนและฝึกฝนสู้ต่อไปทำได้ดีมากชอบชอบเพลงนี้เจ้า เก่งมากน้องเพลงนะคะแล้วก็สติกเกอร์นะคะแล้วก็เก่งที่สุดหนูต้องขอแม่แพรว cover บนเวทีแล้วแหละอีอีนะคะแม่ลูกไปด้วยกันได้น้องเพลงเก่งมากเพราะมากจ้าทำได้ดีมากน้องเพลงเก่งมากเห็นไหมถ้าน้องเลือกเพลงที่ถูกกับเส้นเสียงของน้องนะคะที่บอสแพรวก็เคยบอกว่าน้องอ่ะเป็นคนแบบว่าเสียงสูงแล้วทีนี้พอเพลงไหนที่เสียงต่ำเนี่ยน้องจะลงต่ำยากมากแล้วการที่น้องลงต่ำยากฉะนั้นก็เลือกเพลงที่เสียงสูงไปเลยจ้าแล้วเสียงสูงจะมีใครได้คะนอกจากแพรวพราวแสงทองคือสูงที่สุดแล้วนะถ้าน้องเพลงเอาเพลงของแม่แพรวมาร้องเห็นไหมอย่างปล่อยน้ำเสนาน้องน้องก็ทำออกมาได้ดีนะคะเพราะน้องเป็นคนที่มีโทนเสียงสูงไปลักษณะในเสียงสูงแล้วลงต่ำยากเวลาลงต่ำมันเลยทำให้น้องเหมือนเหมือนที่คนคอมเมนต์บอกว่าร้องเพลงเหมือนดูเหนื่อยๆนะคือน้องลงต่ำมาแล้วมันจะรู้สึกเหมือนเสียงจะเป็นอย่างนั้นเนาะอันนี้ก็ ต้องรอนะคะติดตามกันต่อไปว่าอ่ะขึ้นเวทีครั้งหน้าจะได้นำเพลงของแม่แพรวมาร้องไหมต้องนะใช่ไหมคะเพราะว่าแม่แพรวก็คงจะเห็นแล้วแหละถ้างั้นคงไม่ให้น้องเพลงนะคะได้ร้องเพลงก่อนนะคะแทนแม่แพรวแบบไม่ได้ตั้งตัวด้วยนะโอ้โหขนาดไม่ได้ตั้งตัวแล้วถ้าได้ได้ซ้อมมาแบบว่าเตรียมตัวมาอย่างดีนะคะจะออกมาดีขนาดไหนค่ะใครอยากฟังก็เข้าไปที่เพจเพจน้องเพลงพิมพ์ลดาแสงทองแฟนเพจได้นะคะแล้วก็หรือจะไปฟังที่เพจของมดแพรวแม่แพรวนะคะแพรวพราวแสงทองได้ค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้พอเราได้เห็น skill การร้องเพลงของน้องเพลงนะคะที่ร้องเพลงแม่แพรวก็คือออกมาได้เพราะมากด้วยโทนเสียงสูงนะคะแล้วก็การจัดงานวันเกิด meeting ของน้องเพลงที่จะถึงแล้วแฟนคลับ เอฟ ซี ที่ติดตามแล้วก็รักน้องเพลงจริงเนี่ยก็คือนับวันรอแล้วนะคะแต่ว่างานนี้นะคะถ้าใครที่ได้ไปจริงๆก็อิจฉานะคือได้ไปแบบว่าใกล้ชิดศิลปินเลยเพราะว่าเป็นงานส่วนตัวจริงๆนะคะจำกัดสิทธิ์เพียงสี่สิบท่านแต่ท่านใดที่อยู่ใกล้ๆแล้วก็อยากเดินทางไปหาอยากไปให้กำลังใจอยากไปถ่ายรูปอยากไปมอบของขวัญอยากไปอวยพรวันเกิดก็สามารถเดินทางไปหาได้เลยค่ะแล้วก็ทักหาน้องเพลงนะคะในเฟซส่วนตัวก็ได้ค่ะน้องจะได้ออกมาหาด้านนอกงานเนาะซึ่งงานนะคะก็จัดอยู่แถวดอนเมืองแล้วทีนี้ก็ต้องไปก่อนเวลาเพราะว่าเวลาที่น้องได้ อยู่ร่วมกันกับแฟนคลับภายในก็ต้องให้สิทธิ์ตรงนั้นคนที่ซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้าไปด้วยหรือว่าไปหลังเลิกงานก็ได้นะคะหลังที่น้องเพลงเสร็จจากงานส่วนตัวนี้แล้วค่ะแล้วทีนี้ สำหรับใครนะคะที่ไม่ได้ไปอย่างเราเราที่อยู่ไกลๆเนี่ยแล้วก็ไม่มีกำลังที่จะ support เนี้ยค่ะเราสามารถอวยพรค่ะผ่านเพจนะคะน้องเพลงพิมพ์ลดาแสงทองได้แฟนเพจแล้วก็เป็น Facebook นะคะพิมพ์ลดานะคะเป็นภาษาอังกฤษอ่ะสามารถอวยพรผ่านตรงนี้ได้ค่ะเราเชื่อว่าน้องเพลงพิมพ์ลดามาอ่านนะคะในคำอวยพรที่แฟนคลับ เอฟ ซี ส่งมอบให้แน่นอนค่ะค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะอ่าและอย่าลืมอีกอันหนึ่งถ้าใครที่อยากจะร่วมสมทบมาลัยก็เข้าที่กลุ่มบ้านฮักน้องเพลงได้นะคะก็จะมีการเปิดรับมาลัยอยู่ค่ะค่ะสำหรับคลิปนี้ค่ะแอดมินก็มาส่งกำลังใจให้น้องเพลงนะคะแล้วก็เชื่อว่างานเนี้ยถ้าใครที่มีกำลังทรัพย์ที่เดินทางไปเนี่ยซื้อบัตรอ่ะไม่ไม่เรามองว่าไม่แพงแต่เรามองถึงระยะทางจากที่เราอยู่ไกลเนาะแต่คนที่อยู่ใกล้ก็ดีหน่อยนะคะจะไม่ได้มีค่าใช้จ่ายตรงนั้นเยอะค่ะก็อยากให้ทุกท่านนะคะเปิดใจกับงานครั้งนี้เขาก็คัดจำกัดคนเพราะว่าหนึ่งแหละ ค่าใช้จ่ายของน้องเพลงก็ต้องมีน้องเพลงไม่มีต้นทุน ฉะนั้นแล้วไม่ดราม่าเนาะเราก็เชื่อว่าน้องเองก็ตั้งใจที่จะจัดงานนี้เพื่อแฟนคลับ เอฟ ซี ที่ไปหาน้องจริงๆนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ค่ะแอดมินก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ